สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาถักใบของดอกกุหลาบนะคะ เริ่มด้วยการทำห่วงเมจิกลิงก์ ถัก X ลงไปในห่วงให้ทำทั้งหมด ห้า เอ็กซ์ นะคะ พอทำครบ ห้า เอ็กซ์ แล้วให้เราดึงรูดไหมเข้าให้เป็นวงกลม แล้วใช้ปลายเข็มแทงเข้าไปที่ X หลักแรกแล้ว C รวบเข้ามา เสร็จแล้วขึ้นโซ่สิบสาม แล้วนับถอยหลังมา ทำ C ที่หลักที่สอง C ที่หลักที่สาม แล้ว X หนึ่งครั้ง หลักต่อไปทำ T หนึ่งครั้ง หลักต่อไปทำ F หนึ่งครั้ง ทำพอสองพอไปอีกสามหลัก พอสองพอครบสามหลักแล้วให้เราทำพอหนึ่งพอไปสองหลัก แล้วทำ T หลักสุดท้ายทำ X เสร็จแล้วไป C ที่หลักถัดไป เพื่อที่จะขึ้นกลีบที่สองค่ะ ทำแบบเดียวกันไปทั้งหมดห้ากลีบนะคะ